กราบสวัสดีทุกคนครับในช่อง ตาก้องเองครับ ก็คือ มาดูนี่ดิ ก็คือมันลบชื่อผมออกไปใช่ไหมครับ แต่ตะวันก็ยังจะไปเล่นกับมันใช่ไหมครับ ได้รู้กัน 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 ว่าไผเป็นไผ ได้รู้กันว่าไผเป็นไผ ไม่เหลือกูแน่เถอะ ตะวัน ได้รู้กันว่าไผเป็นไผ กดแบบนี้ กูดึกเลย กูเบื่อแล้ว ลาก่อน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมไม่รู้แจกแล้ว แจกเลย ไม่เหลือ ไม่ยอม ทุกคน ไม่ยอม เพราะ ถ้าตะวันออกมาเล่นผมคือที่เราพูดกันไปแล้ว จะเล่นที่แบบ เราไม่
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไหนวะ
ได้ปืนแล้ว
ไอ้สัตว์ คนตึกเยอะ ลงไป โอ้โห คนจะเยอะไปนะ อากูลง กูได้เผาปืนมาพร้อมบอกละ แต่มีพูดเลยไม่มีปืน กูพร้อมบวกโอ้โห นี่
skill cooldown อยู่
เจ๊ล่ะ มาเตอร์จะพามาเตอร์ตายแล้วปะ โอ้โห ชุบกันแล้วเพื่อน แบบเดียว คนไปสาม คนดู นานกูตกอีกแล้ว นะ ฉันไปได้ บัตรนั้น10 รอบ ผมตกไม่เป็นไรไหวได้ ผมไหว ผมไหวชิว ตายคือดีๆ เลย โดน ดูดูดูมาดู ดูครับตัวนี้ตัวนี้ มันตายไปแล้วใช่ไหมครับ รออีกจังหวะหนึ่ง มันบุก เดี๋ยวครับไปดูช็อตเด็ด ทำผม จำไว้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนนะสิ ที่จะมาดิ โหดคุณนี่ก็โหดเกิน เฮ้ย ไม่มีอะไรขึ้นก็ดุเพ่ว แต่งงหมด เฮ้ย อะไรวะจัดได้ได้ขึ้นอีก เฮ้ยกูพูดอะไรไป เรียกกูบ้างมึงฟังกูบ้าง งานการไม่ค่อยทำก็บอกกี่ทีไปล้างจานโอ๊ยเบื่อเบื่อเบื่อ พูดอะไรไม่ฟัง แต่แม่บ้าน พูดอะไรไปมึงไม่เข้าใจมึงไม่ฟัง ที่กูบ่นทุกวันเพราะว่ากูรักภรรยา ขอโทษทุก คนจะไม่ทำกูบอกกี่ทีให้ไปล้างจาน เกมออโต้ นี่เกียร์มาโต้อยู่นี่ จิ้มคน เยี่ยมคน อะไรวะ โอ้ พี่กูบ่นทุกวัน ขอโทษว่าเกิด คุณบอกคิดที่ให้ไปล้างจานโอ้ยเบื่อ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  ของหาย มันแบบนี้ตัวเนี่ย กูไม่ยอม M79 ไม่เล่นนี้ ก่อนมัน ยิงโดนตัวเองไม่เอานะครับ โอ้เขา ผมไม่ได้ตอนนั้นครับผมทิ้งกันเลย คนจะสังเกตปุ่มผม ครับ
Unstoppable!
ไปกัน เฮ้ย มัน ไอสัตว์มัน ปาระเบิด